ครับ สวัสดีครับ อ่า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็นะครับผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับ ตอนนี้บ่าวแพ็กก็อยู่ที่หงอนพญานาคนะครับ ที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับหงอนพญานาค ก็คือ นะครับทำไมถึงได้มานะครับ เพราะว่า งวดวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ เลขเข้าเต็มๆนะครับอ่าก็มี ห้าเก้าแปด ใช่ไหมครับ ตรงนั้นก็คืออ่าบ่าวแพ็กไม่ได้มา แต่ว่า อ่าช่องหนุ่มอาร์มมานะครับ ก็คือเลขเข้าสามตัวตรงๆเลยนะครับ แต่ว่าอ่างวดวันที่สองพฤษภานะครับ อ่าไม่ได้มาเพราะว่ามันอยู่ไกลมาก แต่ว่าตอนนี้นะครับเรามาตามต่อนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤษภา
เขามา
นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็มาตามต่อให้อ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เพื่อขอโชคขอลาภนะครับ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้มีได้โชคได้ลาภกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็บ่าวแพ็กก็มา อ่าทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ ก็มีช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับ แล้วก็มาวิน channel นะครับ อ่าป้าต๋อยคนมีเซนส์นะครับ แล้วก็หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับอ่าทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้กับบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับ แล้วก็ อ่าทีมงานทุกคนเลยนะครับอ่า อ่าคนไหนที่กดติดตามแล้วนะครับ ก็บ่าวแพ็กก็ขอขอบคุณนะครับ ก็ อ่าก็จะพยายามทำคลิปนะครับ แล้วก็ อ่าพยายาม อ่าหาสถานที่นะครับ หรือหา อ่าตรงไหนนะครับที่เลขเข้านะครับ ก็จะเอามาฝาก เอฟ ซี ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับ เป็นกำลังใจอ่ากำลังใจนะครับ ให้กับทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับอ่าสำหรับช่องบ่าวแพ็กก็เป็นช่องใหม่นะครับ ก็ อ่าฝาก เอฟ ซี นะครับเอ็นดูด้วยนะครับอ่าเดี๋ยว นะครับบ่าวแพ็กก็จะพาไปขอโชคขอลาภนะครับหงอนพญานาคต่อเลยนะครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี
สวัสดีทั้งสี่ช่องนะคะ
เอฟซีช่อง ครับผม
ทั้งสี่ช่องเลยนะครับ
แต่ว่ามื้อนี้มันร้อนเนาะค่ะท่านผู้ชม
ผมอามคนเดิม อากาศร้อนนิดนึง นะครับ ที่จังหวัดเลยนะครับ เพราะว่าพอดีมางานศพนะครับ พอดีได้ยินข่าวเนาะ
แม่น
อ่าได้ยินข่าวบ่าวศักดิ์เขาโทรมาหาผมว่าทางอ่าน้าเย็นแฟนช่องอภพลนะครับ เสียชีวิตลงแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้ไปหรอกเพราะว่าคือขอนมาติดขอติดงานศพทางผีที่กันนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเพราะว่า ถ้าไม่ได้ยินบ่าวศักดิ์โทรมาหาผม ผมก็ไม่รู้เลยว่า
มาบ่ได้รู้
แฟนช่องอภพลตายหรือเสียชีวิต
เพราะว่า
แม่น
นะครับบ่ได้
อำพลบ่เคยติดต่อมาเลย
อภพลไปติดต่อมาหาผมเลย โดนเลยนะครับ โดนเลย นะครับ กับบ่หูเกิน หรือว่าจิต จังไหนบุกับบ่หู
เออ
เออนะครับเออบ่หูน้ำเงิน นะครับ แต่ว่าผมกะยากงานทางที่กันนะครับนะ
เพิ่นเปิดของ
ของนี่
ของ
ทางจังหวัดเลย ควร ก็คงจะแล้วงานศพจังสิได้กลับ
แมน
นะครับ
อันนี้ผมก็ไปไหวไปยังเรียบร้อยแล้วก็ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปเลยแค่น้อยอยู่ทางผีแน่
เออ
ก็คือถ่ายคลิปมาจากวันเลยแหละมันก็ต้องมาถ่ายคลิปสำหรับชมเนาะผู้ชมเนาะ
ช่วง ยามมื้อแลงก็ต้องไปร่วม
เนี่ย เพราะว่า
ที่สวดอภิธรรม
เพราะว่าบ่าวศักดิ์เพิ่นโทรมาหาผมเพราะว่าถ้าถ้าบ่าวศักดิ์ไม่ติดต่อผมมาเนี่ยผมไม่รู้นะ คือผมไม่รู้อ่าพอดีผมบ่าวศักดิ์ก็ติดต่อมาผมจะออกทางจังหวัดเลยพอดี นะครับคือเอาตรงผมไม่รู้จริงนะครับ อ่าก็ ก็ถือว่า อ่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าน่าเศร้า
ก็ต้องขอขอแสดงความ
ค่ะขอแสดงความเสียใจ
แสดงความ
เสียใจ
นำทาง
เสียใจด้วยนะครับ
นะครับกับช่องอำพลด้วยนะครับ
คนนำเนาะค่ะเนาะ
อืมผมไม่ได้ไม่ได้ไปนะครับผมเพราะว่า มันติดงานทางผีอยู่ทางญาติอยู่นะครับ อ่ะ
แต่แต่ทางทางทางนี้แดดจัดมากครับ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะต้องรีบ
ต้องรีบ ครับ
ขอ
ต้องขอโชคขอลาภกับ
นะครับ เพราะว่า
หงอนพญานาค
งวดงวดที่แล้วผมไม่ได้มา
เออ
ผมมางวดก่อน มาส่องเลขต้นกล้วยมี เอฟ ซี เม้นมาเยอะเลยนะเห็นห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้า
มันออกห้าเก้าแปดเนาะช่วงนั้นเนาะ
ออกห้าเก้าแปด
งวดงวดก่อนนู้นแต่งวดที่แล้ว
วันที่ วันที่สิบหกมันวันสิบหกเมษายน
สิบหกเมษายนที่มันออกเออแต่แต่งวดที่สองที่ผ่านมาเนี่ย
เออ ที่สองพฤษภาไม่ได้มา
ไม่ไม่ได้มานะครับผม ไป ร่มแห้ง
แรกเริ่มเริ่ม
ขอดีกว่านะครับ
แต่ว่ามันอยู่ไกลแล้ว
แต่ว่าขอขอใช้ต้องถอดด้วยมันเป็นหนาม
แม่น้ำ
น้ำเยอะเลยครับ
นะครับมันเป็นหนาม
น้ำเหมือนพญานาค
เจ็บขาเลย
น้ำพญานาค
ไม่โดนเป็นหงอนงาม
มันพญานาคงาม
ก็เปล่า
พอดีห้องห้องมางานดีใจพอดีเนาะพี่เนาะ
ถ้าเอาบ่มาทางผีได้บ่
ขยายกันดิ
แต่ว่ามีธุระ มางานศพ แต่ก็สิบ่ได้มาทายเลยครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า
ช่วงนี้
ขนาดงวดวันที่สองก็ยังบ่ได้มาตามต่อ
ช่วงนี้นี่ว่าวันที่เป็นผู้เดียวกับการได้อาวิท คนเป็นแรงเป็นล่มหลายเด็
แม่
ด้วย
อากาศ
มันแดด
การอากาศร้อนนะครับ
ร้อนอากาศร้อน สี่สิบสอง สี่สิบสามองศาแต่ละมื้อมันร้อน
อยู่นี่สี่สิบห้า
สี่สิบห้าองศาเดียวอาวิน
อืม
อยู่บ้านเฮาสี่สองสี่สามองศา
อืม ครับ นี่ขนาดถ่ายทำเดี๋ยวต้องไปดูกล้องเรื่อยๆ
กล้องนะ
แม่นค่ะ
ด้วยครับเพราะมันร้อน
นะครับมา
จุดธูปแล้วมากราบไหว้บอกกล่าวด้วยกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับจุดธูป บอกกล่าวด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเด้ออ่ามาขอเป็นขอใช้รองเท้าเด้อเพราะมันมันเป็นหนาม นะครับเออห่อนแห้ง
มันเป็น
พอดีผมผมมาจังหวัดเลยผมมาแบบฉุกเฉินดิ อ่า ถ้าผมได้ได้ไปอยู่ทางพุ่นเนาะอยู่บัตรตัวเองเท่านั้นแต่นี้แต่ว่าสวัสดิ์ก็จะไปอยู่
แม่นครับ
แต่นี่มันมาฉุกเฉินเลยผมทางผียังมาฉุกเฉิน
ใช่ บัดนี้ทางนี้กับว่าแล้ว
ไม่ได้แล้วอยู่
ทางสี่กระดวนคือกัน
มีชวนด้วยกันนะครับผู้ชมเนาะ อ่ะนะครับมาบอกกล่าวไปพร้อมๆกันเด้อกับหงอนพญานาคงวดวันที่
หกสิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
ค่ะ
ครับผมโอเคครับผมมา สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อ่าวิบอกกล่าวพูดเลย
สาธุ ปักรักษาเจ้าป้าเจ้าเขาเจ้าผู้ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ที่มีหงอนพญานาค ประจำ ดินแดน ภูเขาแห่งนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน channel นุ่มบามคนเดิมป้าต๋อยคนมีเส้นพร้อมด้วยบ่าวแพ็ก การเดินทางมาสักการะกราบไหว้มาขอโชคขอลาภเพื่อมาหาแนวทางไปฝากไปตอน ฝาก กำลังคอยท่านรอคอยรอคอย ว่า แล้วให้สามโตเด้องวดนี้ลูกหลานมาขอเป็นแนวทางเป็นสะพานบุญไปฝากตอนที่ขอให้ศักดิ์สิทธิ์โปรดเมตตาสงสารให้ลูกหลานได้สามโตตรงๆลูกหลานไปก่อนเด้อ งวดนี้ก็คืองวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหก เขาสามตัวตรงๆปังๆเด้อ
เออ อ่ะ จะลม แต่ร่มร่มแต่เย็นดีเด้ก็อากาศร้อนนิดนึง แต่ร่มเย็น อ้าวไอ้เงาเจ๊เตี้ยต่อย จัดเลย นะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ผมจะขออนุญาตกล้องกล้องมันร้อนนะครับกล้องมันร้อนกล้องมัน
ของเทวดาอารักษ์ให้ศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา
ว่างน้ำเดิม
เขา หงอนพญานาค
ขาอะไรบ้างครับ
เดินทางนำทางทีมงาน
อ่าจับ เบื้องกล้องทุกตัวนะ
มาตั้งใจมาขอโชคขอลาภมาขอพญานาค งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ขอสามตัวตรงๆปังๆเลยเด้
ผ่านผ่าน ผ่านปะ
ครับ
อ
โอเค
สาธุ
แต่ส่วนกล่องปัตตอยว่าต้องเบื้องหรอกอันนั้นผ่านอยู่แล้ว ต้นน้ำอะไรระวังต้นน้ำ เออ ยิงเลยล่ะต่อยที่นี่
นี่ล่ะ
ไม้แรกครับผม
หมายแรก
ได้มาหมายเลขศูนย์ครับ
หมายเลขหมายเลขศูนย์นะครับ
ครับผม
หมายเลขหมายเลขศูนย์
อ่าโอเค
อ่าลูกหลานของ
อ้าวรถสามไม้เอาเลย
เอ้า
เอาเอามามีมาเลย อ่ามีหมดแล้ว
รอบที่สองหล่นออกมาสามไม้เลยนะครับ
สามไม้
สามไม้นี้เป็นครั้งที่สองที่ที่เขย่าเนาะ
ครับ
แปดสี่สอง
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 ครั้งแรกได้ศูนย์ครั้งที่สองได้มาแปดสี่สองครับ
แปดสี่สอง
แมน
แปดสี่ศูนย์มีศูนย์ เอา
ศูนย์แปดสี่สอง
ศูนย์แปดสี่สอง
อ่าศูนย์แปดสี่สองนะครับท่านผู้ชม
นะครับ
สาธุปังๆเด้อ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมเด้อ
ศูนย์แปดสี่สอง
เดี๋ยวไปเบิ้งเอาสิเอากล่องไปเบิ้งตามจุดต่างๆดีกว่ามันร้อน
แม่นค่ะมันหอด
ครับ
นะครับอากาศร้อนมากๆท่านผู้ชมไป
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดู
โอเคครับผม
ตามจุดต่างๆแล้วก็ดูเลขธูปเพราะว่าอากาศร้อนมากนะครับกลัวกล้องจะดรอปจริงนะครับ
ไปนะครับท่านผู้ชมนะครับไปครับ มันฮอน
แดดแห้งด้วยนี่
นะครับเดี๋ยวแห้งอีกวันท่านผู้ชม
นี่ครับอยู่กลางเขานะครับ
คือเลขเซียมซี่ได้มา ศูนย์แปดสี่สอง
ตามมา
นี่ค่ะเลขทูป
ศูนย์แปดสี่สอง
ศูนย์ครั้งแรกศูนย์ครั้งที่สองแปดสี่สองนะครับท่านผู้ชมเด้อ
อืมครั้งแรกสอง ครั้งแรกศูนย์
นะครับให้ดูไว้เป็นแนวทางแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกับหงอนพญานาค
ศูนย์
ครั้งแรกศูนย์ครั้งที่สอง
ท่านผู้ชม แต่ว่างวด
สี่แปดสองนะครับหล่นมาสามไม้นะครับครั้งที่สอง
แม่สองคนมาเจอ เลขอ่าอยู่หมองพญานาคบอก
โอ้ แต่บ่าวแพ็กเพิ่งมาครั้งแรกนะครับโอ้
เป็น อ่าแปดที่
นะครับ
เอฟ ซี ประเทศกันตั้งแต่
คือ
นู้นแล้ว
สวยมากนะครับ
แต่งวดที่แล้วไม่ได้มานะครับก็เลยมางวดนี้เลย นะครับท่านผู้ชมเด้อเดี๋ยวก็
มา
มาดูตามแล้วก็ไปตามรอบ
อ่า
เลขทูป
ว่าเป็นยังไงแบบ
ไปดูตามจุดต่างๆนะครับ
ตา
แล้วก็ไปดูเลขทูปนะครับ
ครับท่านผู้ชม
แต่ว่าตอนนี้คืออยู่บนเขานะครับ คืออยู่บนเขาเราอยู่ที่สูงอยู่แล้วยิ่งใกล้พระอาทิตย์นะครับ ยิ่งยิ่งร้อนมากนะครับ ก็ทีมงานกล้องก็ดับไปหลายตัวแล้วเมื่อกี้
แม่นค่ะอากาศมันร้อนสี่สิบสามองศาค่ะ
อืม ช่วง เจ็ดเจ็ด
อืม
อากาศร้อนมากครับ
คือตรงนี้ก็เป็นหนามนะครับนี่
สามเจ็ดเจ็ดนะครับ
โอเคนะ
ถ้า
ตามนั้น
ถ้ารู้ว่าเป็นหนามก็บางแวก็น่าจะใส่รองเท้ามาอยู่นะครับ
เอาขนมปัง
เป็น
ปังแพงหมด
อืม
นะครับ
อากาศนะครับ
เป็นหนึ่ง สามเก้าหรือว่าตัวไหนผมไม่แน่ใจครับ นะครับ
นะครับ
หนึ่งสามเก้า
เลขธูปจุดขอกับหงอนพญานาค
หรือเปล่าหรือว่าเอฟซี ที่ตัวไหนก็ก็ลองดูนะครับ
ของงวดวันที่ สิบหกพฤษภาคม
สำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะคะ
อืม
ไปเดี๋ยวไปดูเลขธูป
เลขที่จุดขอได้เนาะค่ะท่านผู้ชม
กล้องที่
ตะอ้อยคุณทูบเขาตา
แล้วน้องอาม น้องอามอันตอนนั้นเห็นเห็นเห็นที่ต้นกล้วยต้นนี้ป่ะอาม
สามเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะ
แมน
ต้นกล้วยต้นแรกนี่เนาะ
แมน
สามเจ็ดเจ็ดหรือสามหนังนี่
อืม ต้นกล้วยต้นนี้ทำทุกที่เป็นแปดอะไรเป็น
สามเจ็ดเจ็ดนะคะท่านผู้ชมกับเลขถูก
อ่าเป็นห้าเป็นห้าแปด
ขอกับหงอนพญานาคก็ค่ะ
ห้าแปดเก้าแต่มันออกเลขมันออกห้าเก้าแปด
สามเจ็ด
อ่
ช่วงงวดก่อน
เจ็ดหรือ
า
นู้น
สามเจ็ดหก
โอ้
แต่
เลขต้น
งวดวันที่
งวดที่แล้ว
กล้วย
สิบหกเมษายน
แต่เออแต่งวดที่แล้วไม่ได้มา
อืม
สำหรับตัวเลข
นะครับ
มีขันว่าวางงานศพก็เลย
โปรดใช้
แล้วแล้ววันนี้
บ่ได้มา
วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เนี่ยงวดงวดงวดวันที่สิบหกเนี่ยผมผมจะไปถึงได้มาเพราะมามางานศพเกินก็เลยได้เฝ้าได้มาท่านผู้ชม
ไปนะคะ
นะครับ อ่า
ตามนั้นเนาะค่ะ
ชุดละมุนกันหมดเลยช่วงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเลขธูปก่อนนะครับท่านผู้ชม
ขอให้ท่านผู้ชมเอฟซีทุกท่านโชคดีนะคะเนาะ
ดูเลขธูป
กับหงอนพญานาคใส่ลูก
ที่เด็ดแปดยังอยู่อ่ะพี่
อืม
นี่ดิ
บามเห็นโตใดมองใด
ยังอยู่แต่มันมันล่างๆแล้ว
อืม นี่นะครับเลขธูปได้
อ๋อ อยู่มองกาป่วยมองแห้งๆนะ
แมนครับว่ายังไง
อืม
เดี๋ยวนี้เห็นหกไม่เห็นเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ดบ่ยายต่อยนี่
เนี่ยสามเจ็ดเจ็ด
ฮะ
โอ้สามเจ็ดเจ็ด
หรือสามเจ็ดหก
อืม
มันมีขวดอยู่ข้างล่างเห็นบ่
นี่ครับเลขทูปนะครับ
อืมนะครับท่านผู้ชมสามเจ็ดเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ดหรือ
นะ ถ้างวดนี้ข่อยจะว่าซองหลาย
สามหนึ่งหนึ่ง นะครับ
เออหนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกันเนาะ
นะครับข่อยจะว่าซองหลายก็คือ
อ่า
เอาแต่เลขถูกเน้นเลข
แม่นค่ะเอาเลขถูก
นะครับ
ถูกกับไอ้
เลขเส้นที่
วุ้แต่เลขงามเลยนี่
เซียมซีพ่อ
อืม
งามแห้ง
นะครับ อืม
นะครับ ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
เอานะครับท่านผู้ชมขอให้โชคดีปังๆนะครับสำหรับแนวทางการขอโชคลาภกับ
นี่ก็หอนนะท่านผู้ชมนะ
ครับสำหรับตัวเลขนะครับก็โปรด
หงอนพญานาคสิ่ง
งานดีๆ
ใช้
ศักดิ์สิทธิ์ที่
นั่นแหละไม่แต่หิน
วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ
บนเขานะ
มาแน่นอน
อันนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับ
ครับที่จังหวัดเลยนะครับทาง
แปด
ในการ
มานี่ก็
มาเกิดขึ้นได้
เสี่ยงโชคนะครับ
สูง
จังได
เมียนมันเป็นส้มหมีดิ
ชันมากนะครับที่
โอเคครับตามนั้น
ธรรมชาติ
รถวิ่งขึ้นมานะครับ
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูรอบๆต่อนะครับ โอเคครับไป
โอเคเนาะค่ะท่านผู้ชม
โอเคนะครับ โอ้โอ้ เลขเลขกล้องนะครับ
เพราะว่ากล้องผมถ่ายนานไม่ได้นะ
สองห้า
ร้อน
สองหกนะครับ
อ่าเดี๋ยวมีโชคมีลาภ
อ่า นะครับอ๋อนี่เป็น เป็นเศียรช้าง
อืม
เป็นไม้นะครับ แกะ สวยมากเลยนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นกวางนะครับ
ถ้าทีเรียกต้นกล้วยเป็นนี้เลยแต่ก็ไม่ต้นกล้วย
อืม
อืม อ่ะ ผมเอาซ้ำหนึ่งของตัวนะครับ
แม่นค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
แต่ตรงนี้เห็นเหมือนเหมือนเป็นเลขแปดนะครับ
เดี๋ยวสิได้จากลาเอฟ
สีได้
ซี ทางบ้านไปพร้อมๆกัน
อืม นี่ครับ
นะคะ
ตอนนั้นก็ เลขต้นกล้วยนะครับเข้านะครับ อืม ก็ เอฟ ซี ท่านใดเห็นนะครับ ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ อ่าบ่าวแพ็กก็จะขอลานะครับเศียรพญานาคกลับแล้วนะครับ พร้อมกับทีมงานนะครับ โอเคครับตามนั้นนะครับคุณผู้ชม นะครับ อ่าสำหรับตัวเลขนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับบ่าวแพ็ก channel นะครับป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับ มาวิน channel หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ อ่าพ่อทองแหล่นะครับ คนเดิม นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ่าวแพ็กก็เพิ่งมาทำช่องใหม่นะครับ ก็ ฝาก เอฟ ซี นะครับเอ็นดูนะครับบ่าวแพ็กด้วยนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับอ่าปังๆเฮงๆรวยๆนะครับอ่า ขอให้มีโชคลาภนะครับ ไปถึง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็กก็จะ อ่า ลานะครับ อ่าเซียนพญานาคนะครับ แล้วก็ลา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับบ่าวแพ็กก็ขอสวัสดีครับ